กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านสงยางตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิวจุดมีดังนี้บั้งที่หนึ่งครับเพชรสิบล้านนะครับ อ่าสามร้อยสิบแพ้เดียวได้สี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองแหลมเจริญนะครับแหลมเจริญสามสิบ หกสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามคุณลำไยนะครับสิบ สามสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิริมงคลครับสี่สิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้านะครับกองฟ้านะครับยี่สิบ สี่สิบได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกนะครับสับเจริญนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านห้าวินะครับบั้งที่เจ็ดนะครับเหรียญหลอดห่วงครับสามสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่แปดนะครับอ่า เทพยดานะครับเพียงสี่สิบได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้ากันเจริญนะครับหนึ่งนะครับกันเจริญบั้งที่หนึ่ง ยี่สิบ ห้าสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหนุ่มกทมอาวเทียนนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดฟ้าสีทองนะครับสิบ สามสิบได้สามร้อยพอดีไม่ผ่านนะครับแพ้สิบวินะครับบั้งที่สิบสองสอแท็กเตอร์สามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยสามสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสามนะครับโคกกองนครนะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับจอเจริญสุขนะครับสิบ สี่สิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบห้านะครับน้องปาวานนะครับสิบ สามสิบได้สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ หลอดยังไอเล็กน้อยอยู่นะครับอ่ะต่อเลยนะครับบั้งที่สิบหกเทปไกลหน่อยนะครับเจ็ดสิบ สิบวินะครับ ได้สี่ร้อยพอดีเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับท้องพักดีนะครับสี่สิบ เก้าสิบได้สี่ร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับราคาใดก็เอาไปอยู่นะครับบั้งที่สิบแปดแอดเทวดานะครับแปดสิบ สิบห้าวิได้สี่ร้อยสามคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเก้าไผ่สีทองนะครับหกสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามเทพนะครับห้าสิบห้าเพียงนะครับเพียงสี่ร้อยนะครับได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดสราชวงศ์นะครับหกสิบ ห้าวินะครับผมได้สี่ร้อยสิบวินะครับกินห้าวินะครับห้าวิทำงานนะครับเฮ้ยสุดยอดนะครับบั้งที่ยี่สิบสองสอพรพิมลนะครับหกสิบ สิบวิได้สี่ร้อยสิบห้าวิห้าวิทำงานอีกเช่นกันนะครับผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสามกันเจริญสองนะครับเพียงสี่สิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่อเฉลิมพลนะครับสามสิบ แปดสิบได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าลูกไส้ผู้น้อยนะครับห้าสิบ สิบวินะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับผมมาดีใจนะผู้โศกผู้มานผู้ประมาณกะสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ